สวัสดีกันทุกคนครับวันนี้พาทุกคนได้มาดูบ้านพักครูครับจริงๆก็ไม่มีอะไรหรอกครับบ้านพักครูก็ตามที่เห็นครับ เห็นไหมครับดูมันเสื่อมโทรมตามกาลเวลาครับดูหน้าต่างฝั่งด้านนู้นครับ <laughs> ส่วนใหญ่แล้วบ้านพักครูก็จะเป็นแบบนี้เลยครับแต่ว่าน้องก็ได้มาจัดการรีโนเวทแล้วก็ ทำนั่นทำนี่เพิ่มขึ้นมามันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบบ้านพักที่ธรรมดาแต่ไม่ธรรมดาข้างนอกก็เป็นแบบนี้ครับ เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในกันว่ามันพิเศษตรงไหนยังไงตอนนี้สิ่งที่ได้เห็นก็คือเห็นไหมครับน้องใส่กระจกใหม่ เดี๋ยวเราไปดูข้างในกันจะได้เห็นชัดเจนนะครับ รีโนเวทบ้านพักที่เรียกว่ามันแบบ เหมือนจะไม่น่าอยู่พอเข้าไปข้างในไม่ได้ต่างอะไรจากโรงแรมนะ ข้างๆก็จะเป็นแบบนี้ครับอันนี้น่าจะนานแล้วแหละนะครับเป็นบ้านพักครูก็ต้องบอกว่าเป็นไม้ครับแล้วก็แบบ ผ่านกาลเวลาผ่านการใช้งานรุ่นต่อรุ่นมาไม่เท่าไหร่ละ เข้ามาด้านในตรงนี้ก็จะเริ่มเห็นความเปลี่ยนแปลงแล้วใช่ไหมครับน้องเริ่มทาสีใหม่อันนี้เป็นบ้านพักของน้องอยู่ที่โรงเรียนสังขะครับอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับ น้องได้เข้ามาอยู่ใหม่ถัดจากนั้นน้องก็เริ่มรีโนเวทแล้วครับทำนั่นทำนี่ใหม่ เดินเข้าไปดูข้างในกันครับอ้าวเริ่มเห็นแล้วใช่ไหมครับนั่นไง โอ้โห นี่ครับจัดมุมห้องนั่นนู่นนี่ตีฝ้าใส่ผ้าม่านเข้าไป ดูดีครับ นี่ เห็นไหมครับโอ้โหอันนี้คือชั้นล่างครับจริงๆถ้าเกิดว่าเป็นแบบเดิมมันจะได้ไม่ได้มีการตีฝ้า ไม่ได้มีการทาสีแล้วก็หลอดไฟไม่ได้เป็นแบบนี้ครับแต่น้อง บอกว่าถ้ามาอยู่แล้วนะครับถ้าในกรณีที่เราไป เช่าด้านนอกหมดเป็นแสนนะเพราะว่าอยู่หลายปีแต่พอมาอยู่บ้านพักก็อยากจะทำให้มันดูดีเห็นไหมครับตรงนี้แต่ก่อนก็จะเป็นกำแพงขึ้นนะครับแล้วก็จะมีประตูทะลุออกไปด้านนั้นนะครับน้องตัดออกเลยครับก็ทำเป็นมินิบาร์หรือว่าเคาน์เตอร์บาร์เล็กๆครับ น่ารักเลยนะครับ ตามที่เห็นครับนี่ตรงนี้ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นห้องในการที่จะเก็บของนั่นนู่นนี่เล็กๆน้อยๆครับห้องครัวนะครับเห็นไหมครับติดมูลลี่เพิ่มขึ้นมาดูดีครับ มองย้อนกลับไปด้านหลังครับ จัดมุมจัดอะไรได้สวยงามนะครับโอ้โหเห็นแล้วแบบ จากการรีโนเวทบ้านหลังเก่าๆนะครับที่เรียกว่ามัน พออยู่แต่ตอนนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่า สวยงามเลยนะครับจัดมุมจัดซื้อโซฟานั่นนู่นนี่มาใส่ นะครับ เดี๋ยวเราจะมี ภาพก่อนและหลังให้ดูอยู่นะครับเดินไฟแล้วก็ห้องน้ำน้องก็ทำใหม่นะครับ นี่ห้องน้ำเข้าไปดูข้างในครับห้องน้ำบ้านพักครูถ้าเกิดว่าท่านไหนที่เป็นข้าราชการครูจะรู้ดีครับว่าเป็นไงแต่ตอนนี้น้องเห็นไหมครับ จัดการโอ้ปูกระเบื้องขึ้นมาดูหรูหราเลยครับ ดูดีมากครับ อันนี้ก็เลือกเองครับสไตล์นี้ออกแบบเองเลือกสีกระเบื้องเองตามที่เห็นครับ ก็ใช้งบประมาณส่วนตัวนะครับไม่ได้ใช้งบประมาณจากรัฐบาลเลยนะครับเพราะว่าน้องบอกว่า อย่างน้อยแล้วนั้นถ้าเกิดว่าคนที่มาอยู่ที่หลัง ก็ถือว่าเป็นแบบอานิสงส์อะนะ <laughs> แต่น้องก็ตั้งใจที่จะอยู่นานนะครับคิดว่าอย่างนั้น ข้างบนครับเห็นไหมครับรูปแบบเดิมๆก็ยังคงเป็นบันไดไม้อยู่ครับ แบบเดิมจะเป็นแบบนี้เลยครับเดี๋ยว พาทุกคนขึ้นไปดูข้างบนกันนะครับ ผนังนะครับพื้นน้องก็จะใช้ผมไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่าอะไร
กระเบื้องยาง
ก็เรียกว่าอะไรนะครับ
กระเบื้องยาง
กระเบื้องยางกระเบื้องยาง
จาก Shopee เลย
ซื้ออ๋อเจอน้องครับสวัสดีน้องจ่ายครับสวัสดีครับวันนี้อยู่ในชุดรอดอเลยวันอังคารครับก็พามาดูกัน เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นมาข้างบนหน่อยครับมาดูข้างบนกันหน่อย มีผ้าม่านแต่ก่อนที่เราเห็นเมื่อกี้นะครับผ้าม่านที่ ติดอยู่ตรงนี้อันนี้คือแต่ก่อนหน้าต่างจะเป็นแบบบานไม้เนาะ
ใช่เป็นบานเป็นกระจกค่ะแต่ว่าเป็นกระจกอีกแบบหนึ่งแต่มันพังแล้วค่ะกระจกมันแตก
เอาเป็นกระจกอยู่ใช่ไหมครับ จะไม่ใช่แบบนี้
ใช่ใช่
ขึ้นมาข้างบนครับอันนี้คือ บริเวณห้องทั่วๆไปจะเป็นแบบนี้ครับ มันเริ่มผุแล้วสังเกตเห็นว่าเขาจะมีการซ่อมโดยใช้ไม้ฝาตี ไม้ฝาเชอร่าครับแต่ถ้าเกิดได้เป็นไม้ทั่วๆไปคือมัน
พื้นจะเป็น
ผุพังแล้วล่ะ
พื้นเดิมเป็นแบบนี้
พื้นเดิมนี่จะเป็นไม้แบบนี้ครับ มันก็เริ่มเสื่อมโทรมไปตามกาลเวลาครับแต่น้องก็ ซื้อ
กระเบื้องยาง
กระเบื้องยางอันนี้คือทั้งหลังนี้ใช้งบประมาณเท่าไหร่ครับนี่
กระเบื้องยางถ้าเกิดทั้งหลังเลยถ้าเป็นส่วนที่เป็นส่วนโครงสร้างทั้งหมดรวมประตูห้องน้ำ85,000 บาทค่ะ
85,000 บาท
ใช่ค่ะจบครบทุกอย่าง
ประมาณ 85,000 บาท
ใช่ค่ะ
ตรงนี้จะเป็นห้องนอนห้องนอนน้องก็เปลี่ยนประตูด้วยนะครับ
ใช่ค่ะอันนี้คือรวมอยู่ใน 85,000 บาท
ประตู 85,000 บาทโอ้เบ็ดเสร็จรีโนเวทไม่น้อยนะครับประตูเดิมจะเป็นแบบนี้ครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ประตูเดิมจะเป็นแบบนี้ขออนุญาตดูในห้องได้ไหมครับ
ใช่ค่ะแต่มันจะ
ห้องเดิมๆจะเป็นแบบนี้ครับจะดูว่า
นี่คุณครูถืออะไร
แบบเดิมๆจะเป็นอย่างนี้ครับถ้าเรามาอีกห้องหนึ่งอันนี้คือห้องที่น้องไม่ได้รีโนเวทนะครับก็จะเป็นแบบนี้ธรรมดาทั่วๆไป
นี่ค่ะหน้าต่างเดิมกระจกเดิมจะเป็นอย่างนี้
หน้าต่างเดิมกระจกเดิมก็จะเป็นแบบนี้ครับเห็นไหมครับ
ข้างบนฝ้าก็จะเป็นอย่างนี้เลย
ข้างบนฝ้าก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้คือให้เห็นอีกหนึ่งห้องก่อนที่จะรีโนเวทนะครับ แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าน้องใช้งบประมาณก็เป็นงบประมาณส่วนตัวในการที่จะรีโนเวทให้บ้านพักน่าอยู่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูหลังจากที่รีโนเวทครับเนี่ยเริ่มแรกแน่นเริ่มจากประตูก่อนเลย <laughs> แค่ประตูก็มีมิติแล้วนะครับ ห้องนอนเข้าไปดูกันเปิดเข้าไปฟึบ เริ่มมาตั้งแต่พื้นเลยครับพื้นน้องก็เปลี่ยนแล้ว อะไรนะทำไมผมลืม
กระเบื้องยางค่ะ
กระเบื้องยาง
ใช่
นี่เป็นกาวติดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ให้ช่างทำให้หรือทำเองครับ
ทำเองค่ะกระเบื้องยางปูเอง
โอ้ กระเบื้องยางปูเองนี่ครับเข้ามาในห้องนี่คือห้องที่เกิดการรีโนเวทใหม่เสร็จนะครับเป็นยังไงครับข้างในโอ้โหหรูหรามากเลยครับ ผ้ามงผ้าม่านเลือกเองครับเฉดสี นะครับการจัดมุมโต๊ะนั่นนู่นนี่ ตามที่เห็นครับฝั่งด้านนี้ นี่ครับ เป็นแบบนี้เลย กระเบื้องยางนี่ทำเองไหมครับนี่
อ่าปูเองค่ะสั่งมาจาก
ติดปูเองเลยเหรอครับ
Shopee ค่ะแล้วก็มาปูเอา
มันปูง่ายไหมครับ
ง่ายค่ะ
อ้าวเหรอครับ
คือเหมาะสำหรับคนที่ไม่ได้มีความรู้อะไรก็ ลอกกาวแล้วก็ทาวางวางได้เลยค่ะ
ลอกกาวแล้ว แปะวางเลยเลยครับ
ใช่ค่ะแต่ถ้าเกิดเป็นพื้นไม้มันก็จะอาจจะมีแบบมันจะไม่สม่ำเสมอบ้างแต่มันก็เป็นสิ่งที่เรารับได้มันดีกว่า
อืม อ๋อ มันดีกว่าที่เราไม่ปูเลย
มันก็ดีใช่ใช่ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้นะครับ
มันกันฝุ่นกันอะไรขึ้นมาจากร่องกระเบื้องได้ด้วย
ถ้าในกรณีที่เราปูห้องหนึ่งเนี่ย กี่ตารางเมตรครับโดยประมาณ
18 ตารางเมตรค่ะห้องนี้
18 ตารางเมตร
ทั้งหลังเนี้ยสั่งกระเบื้องยางมา48 ตารางเมตรค่ะ
ตารางเมตรละเท่าไหร่ครับ
125 บาทค่ะ
ตารางเมตรละ125 บาท
ประมาณ7,000 กว่าบาทค่ะทั้งหลัง
7,000 กว่าบาททั้งหลัง
ใช่ค่ะ
แต่เท่าที่เราเห็นทั้งชั้นบนและชั้นล่างแต่ยังไม่ได้รวมห้องนั้นเนาะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะ
7,000 กว่าบาทแต่น้องน้องจ๋ายก็ปูเองเลย
ใช่ค่ะ
โอ้นี่ครับนี่คือการจัดรีโนเวทบ้านจากบ้านพักครูที่เรียกว่าที่เราได้เห็นเมื่อกี้เลยครับถ้าในกรณีที่ไม่รีโนเวทแล้วมาอยู่เลยจะเป็นแบบนั้นแต่หลังจากที่ รีโนเวทเสร็จปั๊บครับโทนสีขาวครับ สีขาวมันจะทำให้บ้านรู้สึกว่ากว้างขึ้นเนาะมันจะสว่างขึ้นมา
กว้าง ใช่ใช่
หลอดไฟก็เปลี่ยนครับเป็นแบบ
ใช่ค่ะ
ดาวไลท์ไหมดาวไลท์เนาะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนี่ครับข้อมูล พามาดูกันครับหลังจากที่เราได้เห็นบ้านพักครูแบบมันเป็นไม้เหมือนกับด้านข้างเมื่อกี้ครับแต่หลังจากที่รีโนเวทเสร็จปั๊บ นี่เทียบเท่ากับโรงแรมเลยทีเดียวนะครับพาทุกคนมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างครับโอเควันนี้ต้องขอบคุณน้องจ๋ายครับผมที่พามาเยี่ยมชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับถ้าใครจะทำอะไรครับนี่ครับก็ลองดูเป็นตัวอย่างครับเพื่อที่จะเป็นข้อมูลในการที่จะให้บ้านพักมันน่าอยู่เพราะน้องบอกว่า
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หลังจากที่ทำงานมาเหนื่อยล้า
ใช่ค่ะก็อยากจะ
ก็จะกลับ
มีความสุขเวลาที่เราแบบพักผ่อนหลังจากที่เราทำงานเหนื่อยๆซื้อถือว่าซื้อความสุขให้ตัวเองเสียเงินไปนอนโรงแรมเรายังเสียได้เนาะเสียเงินแล้วก็อยู่ได้นานด้วย
ครับผมนี่ครับ อืม
ใช่ค่ะ
เป็นแบบนี้แล้วก็เมื่อกี้คอนเซปต์ว่าไงครับถ้าไปอยู่บ้านเช่านี่
หมดเยอะค่ะเนี่ยอยู่บ้านเช่ามา6
หมดเยอะกว่านี้
ปีหมดไป130,000
6 ปีหมดไป130,000 แต่มันก็หมดไปเลยที่
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเราไม่ได้อะไรกลับมา
แต่ถ้าเรามาอยู่บ้านพักอย่างนี้น้อยสิ่งที่มันหลงเหลือก็คือ ให้คนต่อไปที่จะเข้ามาอยู่ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่ค่ะ
นั่น
ก็ทำแล้วไม่เสียค่ะมีแต่ได้ถ้าเกิดไม่ได้ถ้าเกิดได้ย้ายก็ถือว่าได้ทำบุญ
โอ้คอนเซปต์ดีเลยครับ <laughs> ย้ายมานะครับโรงเรียนสังขานะครับ <laughs> มาดูแบบบ้านได้
แต่ต้องให้หนูได้ย้ายก่อนนะ
ต้องให้น้องได้ย้ายก่อนใช่ไหมสับเปลี่ยนก็ได้อย่างนี้ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
โอเคครับผมสวัสดีทุกคนครับผมสวัสดีครับสวัสดีน้องใจอีกครั้งหนึ่งครับผมสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มาเยี่ยมชมกันนะครับรีโนเวทแล้วน่าอยู่เลยครับผมสุดยอดมาก